สวัสดีค่ะ จอยชวนชื่นนะคะ ถามว่าทำไมจอยถึงได้มาทำแอปแอปนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่า Fingo นะคะ เราก็ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะคะ ก็มีคนหลายคนที่มาแนะนำจอยนะคะ แต่จอยก็ยังคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะใช่หรอ มันจะมาหลอกเราหรือเปล่า แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะ น้องโยก็โทรมาแต่เช้าเลยบอกว่าพี่จอยหนู get แล้วหนูรู้แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะได้เงินกับแอปแอปนี้หนูไปรู้มาแล้วหนูก็ทำแผนอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูขอมาหาพี่จอยนะคะ โอเค งั้นมาเลยค่ะ เพราะว่าน้องโยเนี่ยกับจอยเนี่ยสนิทกันอยู่แล้ว เพราะเราทำกาแฟด้วยกันนะคะเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยน้องโยเขาเก่งอยู่แล้ว เราก็เลยบอกว่าอ่ะงานที่เธอถนัดเอามาหาพี่เลย มีอะไรก็มาพูดกันน้องโยก็เล่าแผนในการให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะพี่จอยพอพี่จอยโหลดปุ๊บนะคะพี่จอยเข้าไปในซูมนะคะพอพี่จอยโหลดซูมปุ๊บเข้าไปฟังคุณยงนะคะ ว่าเขาวางแผนเขาจะพูดแบบไหนนะคะ เข้าไปเรียนรู้เลยนะคะ พี่ก็ทำตามแผนทุกอย่างที่น้องโยบอกพอน้องโยพอบอกปุ๊บพี่สมัครเลย โอนเลยแล้วก็โหลดเลยนะคะทำทุกอย่างที่บอก แล้วพี่ก็ฟังที่คุณยงพูดนะคะ แล้วก็กลับมาคิด เอ๊ะเราจะต้องทำยังไง เราจะนึกถึงใคร บอกให้หาคนสิบคนให้มาวางหน้ากระดานแบบนี้ทำยังไงดีนะ คิดคิดไปคิดมา เราต้องนึกถึงคนที่เรารัก คนที่เราห่วง คนที่เราหวังดีนะคะ มองคนใกล้ตัวก่อนนะคะ เราก็เลย คิดว่าอ่ะเราจะทำแบบนี้แหละ แต่ทีนี้จอยต้องทำงานด้วยอีวันนั้นอ่ะจอยทำงานนะคะจำได้เลยวันที่ยี่สิบห้าจอยไปทำงานน้องโยมาหาจอยวันที่ยี่สิบสี่นะคะ วันที่ยี่สิบห้าจอยไปทำงานปุ๊บอ่ะพอทำงานวันที่ วันที่ยี่สิบหกจอยไปหาเลยไปหาน้องโยเลยนะคะ บอกว่าอ่ะเธอเล่าให้ฉันฟังซิว่าแผนมันแผนการมันเป็นยังไง ขอกระจ่างขอให้ชัดเจนเลย พอน้องโยเล่าปุ๊บอ๋อมันเป็นแบบนี้พี่จอยทำตามแผนเลยนะคะทำตามแผนแล้วทำฟังที่คุณยงบอกนะคะ ต้องขอบคุณคุณยงมากเลยนะคะ ที่บอกแผนดีๆกับเราแล้วขอบคุณน้องโยที่บอกสิ่งดีๆให้กับพี่จอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าอ๋อไปหาคนหน้ากระดานมาปุ๊บแล้วเราลงไปช่วยเขาแล้วทำให้อ่า ให้เกิดอีกสิบเก้าคนขึ้นมาจากเราสิบเอ็ดเกิดมาเป็นสิบเก้าคนได้สามสิบคนเราขึ้นไปเป็น เอ เอ็ม เราก็จะได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้อุ้ยเงินมันไหลมาเป็นเหมือนเขาเรียกที่น้องโยบอกว่าท่อน้ำแตกอะค่ะ เป็นตาน้ำมันไหลปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับน้องโยขึ้นมาน้องวันที่ห้าน้องโยได้เป็น เป็น เอ เอ็ม ของจอยนะคะ วันที่หกจอยขอเป็น เอ เอ็ม ค่ะ แล้วตอนนี้จอยก็ได้เป็น เอ เอ็ม แล้ว ต้องขอขอบคุณคุณยงมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องโยที่มอบสิ่งดีๆให้กับพี่จอยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ